นะเวลาเฮาตัดมันก็จะเป็นแบบนี้เฮาก็มาแก่ไปกองไว้เนาะค่ะก็เอิ้นรถมาปลูกเฮาบ่ได้ปลูกเองดอกจ้าแค่ตัดพันธุ์ให้เพิ่น มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้าที่เฮาก็ เฮามาถอนกองไว้เฮาก็จานเอาไว้ถ้าปลูกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยออกมานับ มัดว่าเพิ่นได้จักมัดจ้าพี่น้องนี่ล่ะจ้าป่าอ้อยอ้อยพันธุ์นี่ค่ะ นี่หม่องเพิ่นตัดค่ะพี่น้อง นี่คือตัดเป็นโล่งๆนี่คือหม่องเพิ่นตัดเนาะค่ะเนาะ ตัดออกแล้วพร้อมที่นี่เพิ่นตัดแล้วจ้าเพิ่นตัดออกให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้จ้าตัดออก เบิ่งโลดจ้าเบิ่งข้างหลังโลดจ้าคันอ้อยตามัน บ่ตาใหญ่ๆตาเหลียกๆเห็นไหมพี่น้องคันแม่นคนตาเหลียกก็เพิ่นก็บ่อยากเอาดอก <laughs> คันตาอ้อยตาใหญ่ๆนี่เพิ่นตัดแล้วจ้าเพิ่นตัดออกให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้จ้าตัดออก เบิ่งโลดจ้าเบิ่งข้างหลังโลดจ้า หวัดดีจ้า หวัดดีเด้อพี่น้อง <laughs> ออกมานับอ้อยเพิ่นจ้าเพิ่นตัดหมู่บ้านนี่ ว่าเพิ่นได้จักมัดเนาะค่ะเพราะว่าเฮาต้องมาเช็คมัดเนาะเวลาเพิ่นตัดให้เฮาแล้วแหม่พี่น้องเฮาต้องมานับเช็คว่า เพิ่นตัดให้เฮาครบบ่เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะนะเวลาเฮาตัดมันก็จะเป็นแบบนี้เฮาก็มาแก่ไปกองไว้เนาะค่ะก็เอิ้นรถมาปลูกเฮาบ่ได้ปลูกเองดอกจ้าแค่ตัดพันธุ์ให้เพิ่น มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้านี่เพิ่นตัดแล้วจ้าเพิ่นตัดออกให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้จ้าตัดออก เบิ่งโลดจ้าเบิ่งข้างหลังโลดจ้าที่เฮาก็ เฮามาถอนกองไว้เฮาก็จานเอาไว้ถ้าปลูกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยออกมานับ มัดว่าเพิ่นได้จักมัดจ้าพี่น้องมันก็จะเป็นหันข้างหลังน่ะจ้าเบิ่งมันก็จะเป็นเว้าเป็นแวงเพราะว่าหม่องใดงามเฮาก็บอกเพิ่นไปตัดให้เฮาเนาะพี่น้องนั่นล่ะข้างหลัง จารุวรรณนั่นล่ะค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้าเวลาเฮาตัดออก ตัดออกมาตาซุ่มตาใหญ่ๆแม่จ้าพี่น้องมันเกิดดีๆเวลาเฮาอันสิเอาพันธุ์ก็คือเอาอ้อยตอแรกเนาะมาปลูกมันค่อยเกิดดีเด้อพี่น้อง จ้าจ้าจ้าก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องจ้าจ้าจ้า ตาซุ่มตาใหญ่ๆแม่จ้าพี่น้องมันเกิดดีๆเวลาเฮาอันสิเอาพันธุ์ก็คือเอาอ้อยตอแรกเนาะมาปลูกมันค่อยเกิดดีเด้อพี่น้องนี่คือหม่องเพิ่นตัดออกเนาะพี่น้อง จ้าเนี่ยอ้อยกับอ้อยกัน เฮาต้องเอาหม่องตาดีๆเพิ่นไว้ถ้าปลูกเนาะค่ะมันก็เอาตัด เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้าเวลาเฮาตัดออก ตัดออกมานี่แหละมื้อนี้เพิ่นก็สิมาอีกอยู่จ้าก็สิเอาจัก700-800มัดพุ่นล่ะจ้ามันค่อยสิพอเนาะมันก็บ่ได้ตัดได้เร็วดีพี่น้องตัดอ้อยพันธุ์เฮาต้องถนอมตาเพิ่นนำให้คนเอาไปปลูกเกิดดีนะพี่น้อง เนี่ยทั้งหลังจารุวรรณเพิ่นตัดแล้วเด้อค่ะเด้อ จ้าจ้าจ้าก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องจ้าจ้าจ้า มัดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาต้องมาเช็คมัดเนาะ เวลาเพิ่นตัดให้เฮาแล้วแหมพี่น้อง เฮาต้องมานับเช็คว่าเพิ่นตัดให้เฮาครบบ่ เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้า ป่าอ้อย อ้อยพันธุ์นี่ค่ะ นี่หม่องเพิ่นตัดค่ะพี่น้อง นี่คือตัดเป็นโล่งๆ นี่คือหม่องเพิ่นตัดเนาะค่ะเนาะ ตัดออกแล้วพร้อมที่ นี่คือหม่องเพิ่นตัดออกเนาะพี่น้อง จ้า เนี่ย อ้อยกะอัน เฮาต้องเอาหม่องตาดีๆ เพิ่นไว้ถ้าปลูกเนาะค่ะ มันก็เอาตัดมัดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาต้องมาเช็คมัดเนาะ เวลาเพิ่นตัดให้เฮาแล้วแหมพี่น้อง เฮาต้องมานับเช็คว่าเพิ่นตัดให้เฮาครบบ่ เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะ คันอ้อยตามันบ่ตาใหญ่ๆ ตาเหลียกๆ หั้นแหมพี่น้อง คันแม่นคนตาเหลียกก็เพิ่นก็บ่อยากเอาดอก <laughs> คันตาอ้อยตาใหญ่ๆ คันอ้อยตามันบ่ตาใหญ่ๆ ตาเหลียกๆ หั้นแหมพี่น้อง คันแม่นคนตาเหลียกก็เพิ่นก็บ่อยากเอาดอก <laughs> คันตาอ้อยตาใหญ่ๆ จ้า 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 ก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้อง จ้า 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 <laughs> นั่น เวลาเฮาตัดมันก็จะเป็นแบบนี้ เฮาก็มาแก่ไปกองไว้เนาะค่ะ ก็เอิ้นรถมาปลูก เฮาบ่ได้ปลูกเองดอกจ้า แค่ตัดพันธุ์ให้เพิ่น มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า นั่น เวลาเฮาตัดมันก็จะเป็นแบบนี้ เฮาก็มาแก่ไปกองไว้เนาะค่ะ ก็เอิ้นรถมาปลูก เฮาบ่ได้ปลูกเองดอกจ้า แค่ตัดพันธุ์ให้เพิ่น มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า เวลาเฮาตัดออก ตัดออกมา เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า เวลาเฮาตัดออก ตัดออกมานะ เวลาเฮาตัดมันก็จะเป็นแบบนี้ เฮาก็มาแก่ไปกองไว้เนาะค่ะ ก็เอิ้นรถมาปลูก เฮาบ่ได้ปลูกเองดอกจ้า แค่ตัดพันธุ์ให้เพิ่น มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า คันอ้อยตามันบ่ตาใหญ่ๆ ตาเหลียกๆ หั้นแหมพี่น้อง คันแม่นคนตาเหลียกก็เพิ่นก็บ่อยากเอาดอก <laughs> คันตาอ้อยตาใหญ่ๆ ก็จะเป็นหั้นข้างหลังน่ะจ้า เบิ่ง มันก็จะเป็นเว้าเป็นแหว่ง เพราะว่าหม่องใดงาม เฮาก็บอกเพิ่นไปตัดให้เฮาเนาะพี่น้อง นั่นล่ะข้างหลังจารุวรรณนั่นล่ะค่ะ จ้า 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 ก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้อง จ้า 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 <laughs> นี่แหละ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาอีกอยู่จ้า ก็สิเอาจัก 700-800 มัดพุ้นล่ะจ้า มันค่อยสิพอเนาะ มันก็บ่ได้ตัดได้เร็วเด้พี่น้อง ตัดอ้อยพันธุ์ เฮาต้องถนอมตาเพิ่นนำ ไอ้คนเอาไปปลูกเกิดดีนะพี่น้อง เนี่ยทางหลังจารุวรรณเพิ่นตัดแล้วเด้อค่ะเด้อ ไอ้คนเอาไปปลูกเกิดดีนะพี่น้อง เนี่ยทางหลังจารุวรรณเพิ่นตัดแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่เพิ่นตัดแล้วจ้า เพิ่นตัดออกให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้จ้า ตัดออก เบิ่งโลดจ้า เบิ่งข้างหลังโลดจ้า ที่เฮากะ เฮามาท่อนกองไว้ เฮากะจานเอาไว้ถ้าปลูกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยออกมานับมัดว่าเพิ่นได้จักมัดจ้าพี่น้อง ที่เฮากะ เฮามาท่อนกองไว้ เฮากะจานเอาไว้ถ้าปลูกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยออกมานับมัดว่าเพิ่นได้จักมัดจ้าพี่น้อง จ้า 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 ก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้อง จ้า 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 นี่คือหม่องเพิ่นตัดออกเนาะพี่น้อง จ้า เนี่ย อ้อยกะอัน เฮาต้องเอาหม่องตาดีๆ เพิ่นไว้ถ้าปลูกเนาะค่ะ มันก็เอาตัด นี่เพิ่นตัดแล้วจ้า เพิ่นตัดออกให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้จ้า ตัดออก เบิ่งโลดจ้า เบิ่งข้างหลังโลดจ้า นี่เพิ่นตัดแล้วจ้า เพิ่นตัดออกให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้จ้า ตัดออก เบิ่งโลดจ้า เบิ่งข้างหลังโลดจ้า ตาซุ่มตาใหญ่ๆ แหมจ้าพี่น้อง มันเกิดดีๆ เวลาเฮาอันสิเอาพันธุ์ก็คือเอาอ้อยตอแรกเนาะ มาปลูก มันค่อยเกิดดีเด้อพี่น้อง ก็จะเป็นหันข้างหลังน่ะจ้า เบิ่ง มันก็จะเป็นเว้าเป็นแหว่ง เพราะว่าหม่องใดงาม เฮาก็บอกเพิ่นไปตัดให้เฮาเนาะพี่น้อง นั่นล่ะข้างหลัง จารุวรรณนั่นล่ะค่ะ มัดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาต้องมาเช็คมัดเนาะ เวลาเพิ่นตัดให้เฮาแล้วแหมพี่น้อง เฮาต้องมานับเช็คว่าเพิ่นตัดให้เฮาครบบ่ เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นตัดแล้วจ้า เพิ่นตัดออกให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้จ้า ตัดออก เบิ่งโลดจ้า เบิ่งข้างหลังโลดจ้า มันก็จะเป็นหันข้างหลังน่ะจ้า เบิ่ง มันก็จะเป็นเว้าเป็นแหว่ง เพราะว่าหม่องใดงาม เฮาก็บอกเพิ่นไปตัดให้เฮาเนาะพี่น้อง นั่นล่ะข้างหลังจารุวรรณนั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะจ้า ป่าอ้อย อ้อยพันธุ์เนี่ยนี่ค่ะ นี่หม่องเพิ่นตัดค่ะพี่น้อง นี่คือตัดเป็นโล่งๆ นี่คือหม่องเพิ่นตัดเนาะค่ะเนาะ ตัดออกแล้วพร้อม มันก็จะเป็นหันข้างหลังน่ะจ้า เบิ่ง มันก็จะเป็นเว้าเป็นแหว่ง เพราะว่าหม่องใดงาม เฮาก็บอกเพิ่นไปตัดให้เฮาเนาะพี่น้อง นั่นล่ะข้างหลังจารุวรรณนั่นล่ะค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า เวลาเฮาตัดออก ตัดออกมันก็จะเป็นหันข้างหลังน่ะจ้า เบิ่ง มันก็จะเป็นเว้าเป็นแหว่ง เพราะว่าหม่องใดงาม เฮาก็บอกเพิ่นไปตัดให้เฮาเนาะพี่น้อง นั่นล่ะข้างหลังจารุวรรณนั่นล่ะค่ะ ตาซุ่มตาใหญ่ๆ แหมจ้าพี่น้อง มันเกิดดีๆ เวลาเฮาอันสิเอาพันธุ์ก็คือเอาอ้อยตอแรกเนาะ มาปลูก มันค่อยเกิดดีเด้อพี่น้อง นี่แหละ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาอีกอยู่จ้า ก็สิเอาจัก 700-800 มัดพุ้นล่ะจ้า มันค่อยสิพอเนาะ มันก็บ่ได้ตัดได้เร็วเด้พี่น้อง ตัดอ้อยพันธุ์เฮาต้องถนอมตาเพิ่นนำ ดี เฮาก็เฮามาถอนกองไว้ เฮาก็จานเอาไว้ถ้าปลูกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยออกมานับมัดว่าเพิ่นได้จักมัดจ้าพี่น้อง มันก็จะเป็นหันข้างหลังน่ะจ้า เบิ่ง มันก็จะเป็นเว้าเป็นแหว่ง เพราะว่าหม่องใดงาม เฮาก็บอกเพิ่นไปตัดให้เฮาเนาะพี่น้อง นั่นล่ะข้างหลังจารุวรรณนั่นล่ะค่ะ คันอ้อยตามันบ่ตาใหญ่ๆ ตาเหลียกๆ หั้นแหมพี่น้อง คันแม่นคนตาเหลียกก็เพิ่นก็บ่อยากเอาดอก <laughs> คันตาอ้อยตาใหญ่ๆ นี่เพิ่นตัดแล้วจ้า เพิ่นตัดออกให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้จ้า ตัดออก เบิ่งโลดจ้า เบิ่งข้างหลังโลดจ้า มัดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาต้องมาเช็คมัดเนาะ เวลาเพิ่นตัดให้เฮาแล้วแหมพี่น้อง เฮาต้องมานับเช็คว่า เพิ่นตัดให้เฮาครบบ่เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะน่ะเวลาเฮาตัดมันก็จะเป็นแบบนี้เฮาก็มาแก่ไปกองไว้เนาะค่ะก็เอิ้นรถมาปลูกเฮาบ่ได้ปลูกเองดอกจ้าแค่ตัดพันธุ์ให้เพิ่น มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้ามัดเนาะค่ะเพราะว่าเฮาต้องมาเช็คมัดเนาะเวลาเพิ่นตัดให้เฮาแล้วแหมพี่น้องเฮาต้องมานับเช็คว่า เพิ่นตัดให้เฮาครบบ่เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะมันก็จะเป็นหันข้างหลังน่ะจ้าเบิ่งมันก็จะเป็นเว้าเป็นแว่งเพราะว่าหม่องใดงามเฮาก็บอกเพิ่นไปตัดให้เฮาเนาะพี่น้องนั่นล่ะข้างหลัง จารุวรรณนั่นล่ะค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้าเวลาเฮาตัดออก ตัดออกมานี่คือหม่องเพิ่นตัดออกเนาะพี่น้อง จ้าเนี่ยอ้อยกับอ้อยกัน เฮาต้องเอาหม่องตาดีๆเพิ่นไว้ถ้าปลูกเนาะค่ะมันก็เอามันก็จะเป็นหันข้างหลังน่ะจ้าเบิ่งมันก็จะเป็นเว้าเป็นแว่งเพราะว่าหม่องใดงามเฮาก็บอกเพิ่นไปตัดให้เฮาเนาะพี่น้องนั่นล่ะ